นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัจฉันโตโสภารัตวาโช สัมโมดะอิสินาสหะ กัจจินุโพโตกุสลัง กัจจิโพโตอนามยัง กัจจิ อุนเชนะยะถาเปติ ณ บัดนี้ อาตมภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่ 7 คือ กัณฑ์มหาพล อันประกอบด้วย 80 ประคาถา เพื่อฉลองกุศลศรัทธาเพิ่มพูนปัญญาบารมี ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งใจสดับรับฟัง ความ แห่งพระธรรมเทศนาตามลำดับดังต่อไปนี้ เมื่อพราหมณ์ชูชก เดินไปตามทางที่พรานเจตบุตรแนะนำ ก็ได้พบอาสมของอจุตะฤาษี ครั้นพบแล้วได้กล่าวทักทายปราศัยว่า พระคุณเจ้ามีความเป็นอยู่สุขสบายดีหรือ ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนหรือ ยังอัตภาพด้วยการแสวงหา ผลาผลสะดวกดีหรือ เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน มีน้อยกระมัง ในป่าอันเกลื่อนกลนไปด้วยสัตว์ร้ายไม่มีกล้ำกลายเข้ามารบกวนบ้างหรือ อจจุตะฤาษีกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์ เราไม่มีโรคาพาธเบียดเบียน เราเป็นสุขสบายดียังอัตภาพด้วยการหาผลไม้ก็สะดวกดี มูลมันผลไม้ก็มีมาก เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน ก็น้อย สัตว์ร้ายทั้งหลายไม่มีกล้ำกลายมารบกวนเลย ตั้งแต่เรามาอยู่ในอาสมนี้หลายปี เราไม่รู้สึกถึงความอาพาธอันเป็นที่ไม่รื่นรมใจเกิดขึ้นเลย ดูก่อนพราหมณ์ ท่านมาดีแล้ว เชิญท่านเข้าไปภายใน เชิญล้างเท้าทั้งสองของท่าน ผลมะพร้าวผลมะหาดผลมะซาง ผลหมากเบ้ามีรสหวานคล้ายน้ำผึ้งมีอยู่ เชิญท่านเลือกบริโภค แต่ผลที่ดีๆแม้น้ำฉันก็เย็นสนิท ที่เรานำมาจากซอกเขาเชิญท่านดื่มกินตามสบายเถิด ชูชกกล่าวว่า สิ่งใดอันพระคุณเจ้าอนุญาตแล้ว บรรณาการอันพระคุณเจ้ากระทำแล้วทุกอย่างสิ่งนั้นทั้งหมด ข้าพเจ้าขอรับไว้ ข้าพเจ้ามาเพื่อจะเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรฤาษี ราชโอรสของพระเจ้ากรุงสนชัย ซึ่งพลัดพรากจาก ชาวสีพีมาช้านาน ถ้าพระคุณเจ้าทราบสถานที่ประทับ โปรดแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบด้วยเถิด ดาบสกล่าวว่าพราหมณ์ เรารู้ว่าท่านมาเพื่อเป็นศรีสวัสดิ์ มาเพื่อจะมาเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรเจ้าก็หาไม่ เราเข้าใจว่าท่านปรารถนาจะมาขอพระอัครมเหสี ผู้เคารพนบนอบพระราชสวามี เพื่อไปเป็นภรรยาหรือมิฉะนั้น ท่านก็ปรารถนาจะมาขอพระชาลีราชกุมาร และพระกัณหาชินาราชกุมารีไปเป็นทาสเป็นทาสี หรือไม่ก็มาเพื่อจะนำเอาพระมารดา และพระราชกุมารพระราชกุมารีทั้งสามพระองค์ไปเสียจากป่า ดูก่อนพราหมณ์ พระเวสสันดร ทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าย่อมไม่มีโภคสมบัติ และพระราชทรัพย์อันประเสริฐ พระองค์ท่านอยู่อย่างเข็ญใจ ท่านจงกลับไปเสียเถิด ชูชกกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ท่านยังไม่สมควรจะโกรธ เคืองเลยเพราะข้าพเจ้า ไม่ได้มาเพื่อขอทาน ท่านอย่าโกรธเคืองข้าพเจ้าเลย ก็การพบเห็นอริยชน ย่อมให้สำเร็จประโยชน์การอยู่ร่วมกับอริยชน ย่อมเป็นสุขทุกเมื่อ ท่านอย่าโกรธเคืองข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าได้ยินมาว่าพระเวสสันดรแห่งศรีพีราชเป็นพระราชาผู้ประเสริฐ มีพระจริยาวัตรงดงามมีน้ำพระทัยเมตตา เสด็จพลัดพรากจากแคว้นสีพีมาช้านาน ข้าพเจ้ายังไม่ได้เห็นเลย จึงมาเพื่อจะเยี่ยมเยียนพระองค์ ขอพระคุณเจ้า โปรดบอกสถานที่ประทับของพระองค์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ดาบสได้ยินดังนั้นแล้ว หลงเชื่อคำสรรเสริญเยินยอ พระเวสสันดรของพราหมณ์ชูชก จึงชี้ทางกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์โน้นภูเขาคันธมาศ อันล้วนแล้วแต่ด้วยศิลาแท่งทิพย์ พระเวสสันดรเจ้าพร้อมด้วยพระโอรสพระธิดาและพระมเหสี ทรงเพศนักบวชอันประเสริฐประทับอยู่ในอาสมนั้น เมื่อท่านบ่ายหน้าเดินไปทางทิศอุดร ท่านจะได้เห็นอาสมของฤาษีเวสสันดร บริเวณอาสมมีหมู่ไม้เขียวชอุ่มยอดสูงตระหง่าน มีไม้ตะแบกหูกวางไม้ตะเคียนไม้รัง ไม้ตะเคราะห์ไม้ยางทรายมีดอกกลุ่มตกอยู่เรี่ยราด พื้นแผ่นดินเขียวชอุ่มไปด้วยหญ้าแพรก และที่นั่นไม่มีธุลีฟังขึ้นเลย หญ้ามีสีเขียวคล้ายขนคอนกยูง พื้นหญ้าสัมผัสนุ่มดั่งสำลี หมู่ไม้ผลก็มีมะม่วงชมพู่มะขวิดมะเดื่อ มีผลสุกอยู่ในที่ต่ำๆเก็บบริโภคได้โดยง่ายน้ำก็ใสสะอาด ไหลหลั่งมาจากซอกเขาในป่านั้น เป็นที่อยู่ของฝูงปลาไม่ไกลจากอาสม มีสระโบกขรณีดารดาษไปด้วยปทุมชาติและอุบล สระนั้นมีอุบลชาติสามชนิดคืออุบลเขียวอุบลขาวและอุบลแดง งามวิจิตรเสมือนดังสระโบกขรณีที่มีอยู่ในนันทวัน ของพวกทวยเทพ ใกล้สระโบกขรณีนั้นมีปทุมชาติดาษดื่นสีขาวดุจผ้าโขมพัด สระนั้นชื่อว่ามุจลิน เกลื่อนกลนไปด้วยอุบลขาวจงกลนี และผักทอดยอด มีดอกบานสะพรั่งตามฤดูกาล บ้างก็บานในคิมหันตฤดู บ้างก็บานในเหมันตฤดู ปรากฏเหมือนตั้งอยู่ในน้ำลึกประมาณเพียงเข่า ชูดอกส่งกลิ่นหอม ฟุ้งตลบไป หมู่พระมรก็โผบิน เวียนว่อนอยู่โดยรอบ เพื่อเชยชมกลิ่นหอมแห่งปทุมชาตินั้น ดูก่อนพราหมณ์ ที่ใกล้ขอบสระนั้นมีต้นไม้หลากหลายคือต้นกระทุ่ม แคฝอย ต้นทองหลาง ต้นปาริชาติ มีดอกบานสะพรั่ง มีต้นกากระทิง ต้นไม้เหล่านี้มีอยู่สองฟาก ที่ปากสระมุจริน ที่ใกล้สระมีต้นมะรุม การะเกดกนิกา ชบา ไม้รกฟ้า ไม้อินทนิน ต้นสะท้อนและทองกากวาว ไม้มะรื่น ไม้ตีนเป็ดนมแมว คนทาประดู่ลาย ต้นสลอด ต้นมะไฟ ต้นงิ้ว ช้างน้าวพุดขาวกฤษณา โกดสมอ มีต้นตรงไม่คดงอ ออกดอกบานสะพรั่ง ตั้งอยู่สองข้างอาสมโดยรอบเรือนไฟ พันไม้ที่กินได้เป็นอันมากเกิดขึ้นใกล้ขอบสระนั้น คือ ตะไคร้ ถั่วเขียว ถั่วราชมาศ สาหร่าย สันตวา เต่าร้าง ผักบุ้ง ผักทอดยอด ฟักแฟง แตงน้ำเต้า ผักกาดกระเทียมหอมเป็นต้น ไม้ดอกราดาดไปด้วยกล้วยไม้นานาชนิด มะลิวัน มะลิซ้อน หงอนไก่กนิกา กลิ่นแห่งบุพชาติเหล่านั้น หอมตลบอบอวนอยู่ตลอดทั้ง7 วัน หมู่แมลงบินว่อนเคล้าคลอ คลึงเคล้าเกสรดอกไม้ ที่กำลังแย้มบาน บุพชาติเกิด บนบก และที่เกิดในน้ำปรากฏมีในสระนั้นทุกอย่าง น้ำในสระมุจริน เมื่อถูกลมรำเพยพัดเกิดเป็นละรอก คลื่นพลิ้วกระทบฝั่ง ในสระนั้นมีหมู่ปลามากมายคือปลาตะเพียน ปลาช่อนปลาดุกเป็นต้น ในป่านั้นมีสัตว์หลายจำพวกคือราชสีห์เสือโคร่ง เสือดาว ช้างพังช้างพลาย เนื้อทราย เนื้อฟานละมั่ง นางเห็น หมาจิ้งจอก หมาในบางกระรอก จามรีชนีลิงลมข้างกวางกระทิงหมีแรดพังพร งูเห่าเป็นต้น เหล่าสกุลชาติมีนกกวัก นกยูงนกขาวไก่ฟ้าไก่ป่า นกยางโทนนกพรดกนกต้อยตีวิตนกกระเรียน นกคับแคบนกแขวกนกกระเต็นนกกระจอกนกกระจาบนกกางเขนนกกระเวก ส่งเสียงกู่ร้องเพรียกเรียกหากัน อย่างไพเราะ ระงมไพร อจุตฤษีพรรณนาเรื่องราวในป่าอันเป็นที่ประทับของพระเวสสันดรดังนี้แล้วกล่าวว่าพราหมณ์ ท่านจงบ่ายหน้าไปทางทิศอุดร จะได้พบอาสมนั้น ทางที่จะไปนี้เป็นทางตรงที่เดินได้คนเดียว ผู้ไปถึงอาสมของพระองค์แล้วย่อมไม่มีความหิวกระหายหรือความไม่ยินดีเลย ครั้นได้สดับคำบอกกล่าวทางที่จะไปอาสมพระเวสสันดรเช่นนี้แล้ว ชูชกมีจิต ชื่นชมสมนัตกระทำประทักษิณอำลาดาบท แล้วมุ่งตรงไปยังสถานที่ประทับของพระเวสสันดร เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาการมหาพล ดังพระบาลีข้างต้นที่กล่าวว่ากัจฉันโตโสภารัตวาโช สัมโมริ อิสินาสหกัจจินุโมโตกุสลังกัจจิโพโตอนามยังกัจจิ อุนเชนะยถาเปติ พราหมณ์ชูชกเดินทางไปตามที่พรานเจตบุตรแนะนำได้พบกับอาสม ของอจุตฤษีครั้นพบแล้วได้กล่าวทักทายว่าพระคุณเจ้าอยู่สุขสบายดีหรือ ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนหรือ พระคุณเจ้าอยู่สุขสบายดีหรือ ไม่มีโรคาพาธเบียดเบียนหรือยังอัตภาพด้วยการแสวงหาผลาผลสะดวกดีหรือดังนี้เป็นต้น อจุตฤษีได้ให้การต้อนรับพราหมณ์ชูชกเป็นอย่างดี ได้พรรณนาบอกทางที่จะไปสู่อาสมของพระเวสสันดรอย่างละเอียด เพราะเข้าใจผิดว่าพราหมณ์นี้จักมาเยี่ยมเยียนพระเวสสันดรจริง ด้วยคุณธรรมจริยธรรมของนักบวช ทำให้อจุตฤษีไม่ทันต่อเล่ห์เหลี่ยมกลลวงของพราหมณ์ชูชกด้วยประการฉนี้ ขออานิสงส์แห่งธรรมทานบารมี ที่ท่านเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชน ทุกท่านได้บำเพ็ญให้เป็นไปในบัดนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยเสริมส่ง ให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัทผู้สดับรับฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ทุกประการ กับทั้งเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจธรรมอันเป็นทางนำไปสู่การพ้นทุกข์คือพระนิพพานเป็นที่สุด การแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก กันมหาพลอันประกอบไปด้วย80พระคาถา ก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปันนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคพยา เวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส ทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเต